เราแบ่งท่อนที่ 3 นะครับ Legato Two Note นะครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ท่อน4 ท่อนดังนี้นะครับ ก็คือท่อนแรกนะครับ ช่องที่ 8 7 9 7 9 7 9 7 8เนี่ยแบบนี้ครับ ท่อนที่ 2 นะครับ 10 9 11 8 10 พัว11 10 9 11 8 12 11 9นี่ สาย 3 2 1 2 1ท่อนต่อมานะครับ 12 11 12 เล่นตามโน้ตดีกว่า ตามเสียงที่ได้ยินดีกว่าเนาะ ไม่งั้นมันกวนเสียง เราจะงงเปล่าๆนะ เนี่ย รุ่นนี้แค่นี้นะฮะ รุ่นต่อมานะครับ 14ทำไมผมถึงเรื่องโน้ตตัวนี้รู้ไหมครับ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ย เท่าที่เห็นเล่นจริงๆเนี่ย ก็จะเล่นโน้ตตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนผมก็เล่นอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ แต่พอผมฟังไปแกะดีๆเข้าเนี่ย สำเนียงของโน้ตตัวเนี้ย กับโน้ตตัวเนี้ย ความแผดของมันน่ะ แล้วก็เสียงที่เราสามารถที่จะกัด pick แล้วได้ sound แบบ เนี่ย sound แบบเนี้ย พร้อมกับ vibrato เนี่ย ผมว่าโน้ตตัวนี้มันให้ไม่ได้ มันมี เพราะว่ามันความเป็นสายที่มันมีสายหุ้มเนี่ยสายหุ้มแบบเนี้ย กับสายที่มันไม่มีสายหุ้มเนี่ย ความแผดของมันเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเท่าที่ผมฟังนะครับ ผมได้ยินเสียงแบบนั้น เพราะว่าพอ vibrato ควบคู่กับการที่เราเล่น เนี่ยแบบเนี้ย ดีดโน้ตกึ่งกัด pick อ่ะ มันจะไม่ได้กัด pick แบบนี้ เนี่ยจะเป็นแบบ มันจะไม่ได้แบบนี้ด้วย อย่างนี้ไม่มีเสียงแหลมกัด pick ถูกไหม เนี่ยจะมีสำเนียงของการผสมการกัด pick ระหว่างเสียงโน้ตกับกัด pick ครึ่งต่อครึ่งเนี่ย จะเป็นท่าไม้ตายของพี่ป๊อปเลยนะฮะ เพราะพี่ป๊อปดีดลูกพวกเนี้ยสำเนียงโน้ตแบบเนี้ยเหมือนสั่งได้เลยนะฮะ ยากมากนะครับ ยากมากลองดูนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราฝึกให้เราลองฝึกทีละท่อนก่อน เนี่ยแค่เนี้ยท่อนหนึ่งนะ ให้เล่นสั้นๆ แต่ว่าให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งความรู้สึกของมือทั้งอะไรทุกอย่างเลยนะครับ ต่อไป พอเราทำได้ปุ๊บเราค่อยๆมาต่อกัน ต่อไป แล้วก็มาต่อกัน เนี่ย ต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวท่อนต่อไปเรามาดูกันฮะ